เรื่องราวของความรักที่แปรเปลี่ยนเป็นความตาย ว่าที่เจ้าบ่าว ลงมือลั่นไกสังหารหมอปอว่าที่เจ้าสาวของตัวเอง เพียงไม่กี่วันก่อนวันวิวาห์ ปมรักสามเศร้าและเงินสี่แสน นำไปสู่โศกนาฏกรรมที่บ้านพักข้าราชการชุมพร เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่บ้านพักข้าราชการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ปอ หรือนางสาวนนทิยาครัวจตุรัส หรือที่ชาวบ้านเรียกขานด้วยความคุ้นเคยว่า หมอปอ กำลังเตรียมตัวเข้าสู่ประตูวิวาห์กับ เก่ง หรือนายรณชัยปานชาติ ว่าที่เจ้าบ่าวของเธอในอีกเพียงห้าวันข้างหน้า ทั้งคู่สานสัมพันธ์กันมานานกว่า หก ปี ตั้งแต่สมัยเรียนโดยครอบครัวของปอได้ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลเก่งมาโดยตลอด ทว่าภายใต้ภาพงานแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักของคนทั้งสองกลับถูกกัดกร่อนด้วยปมรักสามเศร้า และปัญหาเรื่องเงินทอง ปอจับได้ว่าเก่งแอบคบหากับนิ่ม หรือนางสาวนฤมลช่วยสมบัติ ซึ่งทำงานที่เดียวกันกับเก่ง ความขัดแย้งทวีความรุนแรงขึ้น จนเก่งตัดสินใจว่า เขาไม่ต้องการแต่งงานกับปออีกต่อไป และอาจมีเป้าหมายที่เงิน สี่แสน บาท ที่ปอเบิกมาเตรียมไว้สำหรับค่าใช้จ่ายในงานวิวาห์ ในคืนวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ย่างเข้าสู่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เก่งได้ร่วมกับนิ่ม วางแผนก่ออาชญากรรมที่โหดเหี้ยม นิ่มเป็นคนขับรถยนต์พาเก่งมายังบ้านพักของปอ พร้อมทั้งจัดหาปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ให้เขาใช้ในการลงมือ เก่งสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า และถุงมือเพื่อไม่ให้ทิ้งร่องรอย เขาเดินวนสำรวจรอบบ้านพักหมอปออย่างใจเย็น ก่อนจะลงมือตัดสวิตช์ไฟบริเวณห้องครัว และใช้มือดันกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านพักให้เงยขึ้น เพื่ออำพรางภาพ จากนั้นเก่งได้งัดหน้าต่างและปีนเข้าไปในตัวบ้านอย่างเงียบเชียบ เก่งบุกขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน พบว่าปอกำลังนอนอยู่บนที่นอน เมื่อหมอปอรู้สึกตัวและสะดุ้งตื่นขึ้นมา กำลังจะเดินเข้ามาหา เก่งได้ใช้ปืนที่เตรียมมาลั่นไกยิงใส่ว่าที่เจ้าสาวของตนเองสองนัด ทำให้หมอปอล้มลงบนที่นอนและเสียชีวิตทันที หลังก่อเหตุ เก่งพยายามสร้างหลักฐานอำพรางคดี เหมือนการชิงทรัพย์ โดยการรื้อค้นทรัพย์สิน ก่อนจะวิ่งหนีออกจากบ้านพัก ขึ้นรถที่นิ่มจอดรออยู่ จากนั้นได้นำปืนที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งแม่น้ำ เพื่อทำลายหลักฐานและกลับไปที่บ้านพักของตนเองที่อำเภอหลังสวน เหมือนทำไม่มีอะไรเกิดขึ้น เก่งพยายามสร้างหลักฐานเท็จโดยการส่งข้อความไลน์ไปหาหมอปอ และโทรศัพท์หาในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ความผิดปกติและพิรุธของเขากลับนำไปสู่การถูกจับกุม ตำรวจชุดสืบสวนพบหลักฐานชิ้นสำคัญคือ เสื้อผ้า ที่เขาสวมใส่ในวันก่อเหตุ ตรงกับภาพจากกล้องวงจรปิด ถูกซุกซ่อนอยู่ในบ้านพักของเขา เมื่อจำนนต่อหลักฐาน เก่งยอมเปิดปากสารภาพว่าเป็นคนลงมือยิงหมอปอจริง โดยอ้างว่าเกิดจากความอัดอั้นและเบื่อหน่าย ที่ถูกหมอปอจับผิดอยู่ตลอดเวลา ขณะที่นิ่ม หรือนางสาวนฤมลช่วยสมบัติ กิ๊กสาวผู้ร่วมแผน ก็ถูกดำเนินคดีในฐานะผู้จัดหาอาวุธ และอำนวยความสะดวกในการหลบหนี นอกจากนี้การสอบสวนยังพบการกระทำผิดเพิ่มเติม เนื่องจากมีหลักฐานว่าได้มีการโอนเงินออกจากบัญชีของหมอปอหลังเสียชีวิตไปแล้ว รวมถึงการที่โทรศัพท์มือถือของหมอปอ ถูกพบในความครอบครองของเก่งและนิ่ม จึงถูกตั้งข้อหาลักทรัพย์ และรับของโจรเพิ่มเติม ในที่สุดคดีนี้ได้ถูกนำขึ้นสู่ศาลจังหวัดชุมพร ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลได้พิจารณาจากพยานหลักฐานและพบว่านายรณชัยปานชาติ และนางสาวนฤมลช่วยสมบัติ มีความผิดจริงในฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และไตร่ตรองไว้ก่อน โดยมีบทลงโทษสูงสุดคือ ประหารชีวิต อย่างไรก็ตาม เนื่องจากจำเลยทั้งสองได้ให้การรับสารภาพและเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดี ศาลจึงมีคำสั่งลดโทษให้เหลือจำคุกตลอดชีวิตในที่สุด ครอบครัวของหมอปอ รู้สึกพอใจในระดับหนึ่งต่อคำพิพากษาของศาล แม้จะไม่ใช่โทษประหารชีวิตตามที่คาดหวัง แต่ก็ถือว่าผู้กระทำผิดได้รับผลกรรมจากการกระทำของตนเอง และได้ยื่นฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทน ทั้งในส่วนของเงินเดือนที่หมอปอควรจะได้รับ และค่าใช้จ่ายในการเตรียมงานวิวาห์ต่อไป ขอบคุณภาพและเรื่องราวจาก สนุก ไทยรัฐ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ วิกิพีเดีย และเพจเสียงจากอดีตคดีดัง